มีคนเคยพูดว่า การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการใช้ชีวิตให้ดีขึ้น ประโยคนี้ฟังดูง่าย แต่เอาเข้าจริงเราทุกคนก็รู้ว่า เวลาโดนหักหลังโดนนินทาหรือโดนใครบางคนทำร้ายความรู้สึก มันไม่ง่ายเลยที่จะเฉยชาหรือให้อภัยได้ในทันที ความเจ็บมันฝังลึก แต่ถ้าเราเอาคืนแบบแรงไปก็อาจทำให้ตัวเราเองต่ำลงไปโดยไม่รู้ตัว วันนี้เลยอยากชวนคุณ มารู้จักกับเก้าจิตวิทยาการเอาคืนคนที่เคยทำร้ายจิตใจเรา โดยไม่ต้องพูดไม่ต้องแรงไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี แต่เขาจะเจ็บลึกและฝังใจ จนบางคนอาจเงียบไปตลอดชีวิต ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันครับ หนึ่ง เปลี่ยนความเงียบให้กลายเป็นเกราะที่ทำเขากระอักใจ ไม่มีอะไรทำให้คนที่เคยพูดร้ายกับเรารู้สึกกลัวเท่ากับการที่เราไม่ตอบโต้ เพราะคนที่ตั้งใจทำร้ายจิตใจเรามักหวังผลให้เราสะดุดหวั่นไหวหรือโกรธตอบ แต่ถ้าเรานิ่ง ไม่พูดไม่อธิบายไม่โต้แย้ง กลับทำให้เขาสับสนและรู้สึกด้อยค่าขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น มีคนที่คุณไว้ใจเอาเรื่องของคุณไปพูดเสียเสียหายหาย เมื่อคุณรู้คุณไม่ต้องรีบปะทะ แค่ถอยออกมาอย่างสุภาพ และเงียบให้มากพอ เงียบแบบที่เขารู้ว่า คุณรู้ แต่คุณเลือกจะไม่ลดตัวลงไปเล่นด้วย ความเงียบของคุณจะทำหน้าที่สะท้อนตัวเขา และมันจะดังพอจนเขารู้สึกแย่กับตัวเองในที่สุด จำไว้นะครับ บางทีสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บที่สุด ไม่ใช่คำพูดของเรา แต่คือการที่เขารู้ว่า เราไม่เห็นเขามีค่าพอจะพูดด้วยอีกต่อไป สอง พิสูจน์คุณค่าของตัวเองด้วยการมีชีวิตที่โคตรจะสงบสุข ไม่มีอะไรกัดกร่อนจิตใจคนที่เคยดูถูกหรือเคยทำร้ายเรา ได้มากเท่ากับการที่เขาเห็นว่า ชีวิตเรามีความสุขดีแม้ไม่มีเขาอีกต่อไป ใครเคยว่าเราล้มเหลว ใครเคยทิ้งเราในวันที่เราไม่มีอะไร ใครเคยหัวเราะตอนเราเจ็บ คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ ใช้ชีวิตให้สงบ ทำงานของคุณให้มั่นคง ใส่ใจตัวเองให้ดี และยิ้มให้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่คุณเปลี่ยนจากความโกรธเป็นพลังในการดูแลตัวเอง เปลี่ยนจากความเศร้าเป็นพลังในการพัฒนาชีวิต เปลี่ยนจากความเจ็บเป็นแรงผลักดันให้คุณมีชีวิตดีๆที่เขาแต่ไม่ได้อีกแล้ว เมื่อวันหนึ่งเขาหันกลับมา แล้วพบว่า คุณไปได้ไกลเกินกว่าจะโดนเขาทำร้ายอีกแล้ว วันนั้นแหละ คุณเอาคืนเขาได้อย่างผู้ชนะ สาม ไม่พูดถึงเขาอีกเลยเหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน รู้ไหมครับว่า มีวิธีหนึ่งที่เจ็บแสบแต่สุขุม ในการเอาคืนใครบางคนที่เคยทำร้ายหัวใจเราได้แบบไม่ต้องเปลืองแรงเลย และวิธีนั้นก็คือ ไม่พูดถึงเขาอีกเลยเหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ลองคิดตามดูครับ เวลาคุณเจ็บจากใครสักคน โดยธรรมชาติของมนุษย์เรามักจะพูดถึงเขาบ่อยขึ้น บางคนพูดระบายให้เพื่อนฟัง บางคนบ่นซ้ำไปซ้ำมาในใจ หรือบางคนโพสต์ถึงเขาแบบอ้อมๆในโซเชียล ฟังดูเหมือนคุณแค่ระบายความรู้สึกนะครับ แต่ลึกๆแล้ว สิ่งที่คุณกำลังทำคือการ ให้เขามีพื้นที่ในใจคุณอยู่ตลอดเวลา และนั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการ หลายคนที่เคยทำร้ายจิตใจเรา เขาไม่ได้อยากให้เรารัก แต่อยากให้เราจดจำเขาในความเกลียด อยากให้เรายังรู้สึกโกรธรู้สึกเสียใจรู้สึกเจ็บ เพราะนั่นหมายความว่า เขายังมีผลกับชีวิตคุณอยู่ แต่วิธีเอาคืนที่เฉียบขาดจริงๆ คือ อย่าพูดถึงเขาอีกเลย ถ้าคุณเคยเป็นเพื่อนสนิทที่เลิกคบกัน ถ้าเขาคือแฟนเก่าที่เคยหักหลัง หรือใครก็ตามที่เคยทำให้คุณเสียศรัทธา เวลามีคนพูดถึงเขา ให้คุณยิ้มบางๆแล้วบอกว่า อ๋อ จำไม่ค่อยได้แล้ว ไม่ได้ติดใจอะไรนะแค่ไม่ได้ใส่ใจอีกต่อไป เขาไม่ใช่คนที่อยู่ในชีวิตผมอีกแล้ว มันจะฟังดูไม่ประชดไม่แค้น แต่มันคม และเย็น จนอีกฝ่ายรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากความสำคัญในชีวิตคุณไปเลย ลองนึกภาพดูครับ คุณเคยสนิทกับเขา เคยมีเรื่องราวร่วมกัน แต่วันหนึ่งคุณกลับเลือกไม่พูดถึงและไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไร มันเหมือนกับว่า เขาไม่เคยมีตัวตนในชีวิตคุณเลยแม้แต่นิดเดียว และนั่นคือสิ่งที่เจ็บที่สุดสำหรับคนที่เคยเคยมีความหมายกับเรา แล้วจะทำได้ยังไงล่ะ เพราะบางทีแค่คิดถึงชื่อเขาใจก็ยังเจ็บอยู่เลย วิธีที่อยากแนะนำคือ ให้คุณเอาสมองและหัวใจไปโฟกัสกับคนใหม่ๆ กับสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในบทสนทนาเดิมๆ เรื่องเก่าๆ คนเดิมๆ เพราะยิ่งพูดถึงยิ่งระบาย คุณจะยิ่งติดอยู่ในวังวนของความเสียใจ ลองหากิจกรรมใหม่ สร้างความสัมพันธ์ใหม่ ใส่ใจคนที่รักคุณจริงๆ แล้วให้เวลาลบชื่อเขาออกจากใจคุณไปช้าๆ และที่สำคัญคือ ฝึกวางตัวให้สง่างาม โดยเฉพาะเวลามีคนเอ่ยถึงเขา คุณไม่ต้องประชด ไม่ต้องแฉ ไม่ต้องเล่าความจริงว่าใครผิดใครถูก แค่ยิ้มอย่างเข้าใจชีวิต แล้วพูดน้อยๆเท่าที่จำเป็น เพราะเมื่อไหร่ที่คุณสามารถพูดถึงเขา ในน้ำเสียงที่ไม่มีความรู้สึกแล้วได้ นั่นคือคุณเอาชนะเขาในระดับจิตวิทยาได้อย่างสมบูรณ์แล้วครับ การไม่พูดถึงใครเลยคือการบอกว่าเขาไม่มีผลอะไรกับชีวิตเราอีกต่อไป และนั่นแหละคือการแก้แค้นที่สง่างามที่สุด สี่ ใช้ความสำเร็จของตัวเองเป็นคำตอบที่เจ็บที่สุด ไม่มีอะไรเงียบและแรง ได้เท่ากับการที่คุณประสบความสำเร็จ หลังจากเคยถูกมองข้ามถูกดูถูกหรือถูกหักหลัง ใครบางคนอาจเคยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่มีค่า คุณไม่ดีพอ คุณไม่มีทางไปได้ไกล เขาอาจพูดแบบตรงๆ หรือประชดแบบเงียบๆ บางคนก็แอบดีใส่หน้าแต่ลับหลังเอาคุณไปเหยียบเพื่อให้ตัวเองดูสูงกว่า แต่คุณรู้ไหมว่า คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยคำพูดเลยสักนิดเดียว เพราะสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่จะทำให้เขาเจ็บได้ คือการที่คุณไปไกลกว่าที่เขาคิดไว้ เวลาคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ เห็นคุณวันนี้มีชีวิตดี มีความสุขมีเป้าหมายมีงานดีๆทำ และที่สำคัญคือ คุณไม่ได้พูดถึงเขาอีกเลย สิ่งนั้นจะทำให้เขารู้สึกพ่ายแพ้ในใจ โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำ แล้วจะเริ่มต้นจากตรงไหน เริ่มจาก ใช้ความเจ็บเป็นแรงผลักไม่ใช่รั้งให้คุณจมอยู่กับอดีต ให้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ถามตัวเองว่า ฉันอยากเก่งขึ้นในเรื่องไหน อยากพิสูจน์อะไรกับตัวเองไม่ใช่กับใคร อยากให้เวอร์ชั่นใหม่ของเราในอีกหกเดือนข้างหน้าดูดีแค่ไหน เมื่อคุณเอาเวลาไปลงทุนกับพัฒนาตัวเอง ทำงานหนักในมุมของคุณ ใช้ชีวิตให้มีเป้าหมาย สร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่สงบขึ้นเงียบขึ้นแต่มีพลังมากขึ้น เชื่อเถอะครับว่า คุณจะกลายเป็นคนที่ใครเคยทำให้เจ็บจะต้องรู้สึกเสียดายในวันที่เขาไม่สามารถเข้าถึงคุณได้อีกต่อไป และผมเองขอบอกไว้อีกครับว่า อย่าเสียเวลาอธิบายตัวเองให้ใครฟัง เพราะเมื่อคุณประสบความสำเร็จทุกคนจะอธิบายคุณแทนเอง ห้า ปล่อยให้เขาเห็นว่า คุณให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาส การให้อภัย ไม่ใช่เรื่องของการยอมจำนน แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บที่ติดอยู่ในใจ และหนึ่งในวิธีเอาคืนที่ทรงพลังมาก ก็คือ ให้อภัยเขาได้แต่ไม่เปิดโอกาสให้กลับเข้ามาทำร้ายคุณอีก คนที่เคยทำร้ายเรา มักจะรู้ตัวภายหลัง แต่ก็สายเกินไป และเวลาที่เขาเห็นว่า คุณยังมีความสุข ยังใช้ชีวิตต่อได้โดยไม่มีเขา และที่สำคัญ คุณไม่เคยเกลียดเขาเลยแต่แค่เลือกที่จะไม่ให้เขามีสิทธิ์ในชีวิตคุณอีกแล้ว ความรู้สึกแบบนั้นมันเจ็บลึกกว่าการด่าหรือแชร์ซะอีก แล้วจะทำอย่างไรให้ทำได้แบบนี้ อันดับแรก คุณต้องเลือกปล่อยวางความเจ็บ โดยไม่ได้แปลว่าคุณจะลืม แต่คุณเลือกที่จะไม่ให้มันควบคุมชีวิตคุณอีก จากนั้น เมื่อคนที่เคยทำร้ายคุณพยายามกลับมา ไม่ว่าจะในรูปแบบของคำขอโทษ หรือพยายามเข้ามาทำดีใหม่ ให้คุณรับฟังอย่างสงบยิ้มได้แต่ไม่ต้องให้เขากลับเข้ามาในพื้นที่สำคัญของชีวิตอีก ไม่ต้องประชด ไม่ต้องแข็งใส่ แต่คุณเลือกที่จะไม่เหมือนเดิม เพราะการให้อภัยนั้น คือการแสดงถึงระดับจิตใจที่สูงกว่า แต่การไม่เปิดโอกาสอีก คือการรู้คุณค่าของตัวเองและรู้ว่าอะไรควรพอ และเมื่อเขารู้ว่า คุณให้อภัยเขาได้อย่างไม่ต้องฝืนแต่ไม่เคยคิดจะย้อนกลับไปเหมือนเดิมอีก สิ่งนั้น คือมีดที่แทงลึกเข้าไปในใจของเขา โดยไม่ต้องเปลืองแรงเลยแม้แต่นิด การให้อภัยคือของขวัญให้เขา แต่การไม่ให้โอกาสอีกคือของขวัญให้ตัวคุณเอง หก ทำตัวให้สงบแต่แพงจนเขารู้สึกต่ำลงโดยอัตโนมัติ บางครั้ง การเอาคืนที่ดีที่สุด ไม่ใช่การโต้กลับ แต่คือการยกระดับตัวเองให้สงบขึ้นเงียบขึ้น แต่ดูมีคุณค่ามากขึ้น ในทางจิตวิทยา เมื่อคนเราเคยทำร้ายใครสักคน แล้ววันหนึ่งเขาเห็นว่าคนนั้นไม่โกรธไม่เกลียด แต่กลายเป็นคนที่ดูสงบมีพลัง และไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงเราเลย นั่นคือสิ่งที่ทำให้คนคนนั้นรู้สึกเล็กลง โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย แล้วต้องทำอย่างไร เปลี่ยนพลังของความเจ็บให้เป็นความนิ่ง แทนที่จะระบายด้วยคำพูดร้าย ให้ระบายด้วยการแต่งตัวให้ดูดีขึ้น วางตัวให้ smart ขึ้น พูดให้น้อยลงแต่มีน้ำหนักมากขึ้น ลองนึกภาพคนที่เคยถูกดูถูก แต่วันนี้กลับกลายเป็นคนที่มีบุคลิกน่าเกรงใจ มีแววตาสงบแต่มั่นคง ยิ้มได้นิดๆแบบไม่แคร์ นี่แหละคือภาพของคนที่แพงในความนิ่ง บางครั้งเขาอาจเดินผ่านมา และหวังจะเห็นว่าคุณยังเจ็บยังแค้นยังสนใจ แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงัก คือการที่คุณไม่ได้สนใจเขาอีกเลย แถมดูเหมือนจะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่สูงขึ้นกว่าเดิมด้วย จิตวิทยาข้อนี้คือ ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถแตะต้องคุณได้อีกแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณปิดใจแต่เพราะคุณอยู่สูงกว่า และเมื่อเขาเห็นแบบนั้น เขาจะรู้สึกเสียใจลึกๆ โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆจากคุณเลย จงนิ่งให้เป็นเพราะบางครั้งความเงียบคือคำดูถูกที่ดังที่สุด เจ็ด ใช้ความเงียบฆ่าให้ช้าแบบไม่ต้องแตะต้องเลย ในบางสถานการณ์ คุณอาจอยากเคลียร์หรือตอบโต้ แต่รู้ไหมครับว่า บางครั้งความเงียบของคุณต่างหากที่เป็นอาวุธทรงพลังที่สุด ความเงียบที่ไม่ได้มาจากความกลัว แต่เป็นความเงียบจากคนที่รู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่จำเป็นต้องเสียพลัง คนที่เคยทำร้ายคุณ อาจอยากให้คุณตอบโต้ เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าเขายังมีอิทธิพลต่อจิตใจคุณอยู่ แต่เมื่อคุณไม่พูดไม่อธิบายไม่แม้แต่จะใส่ใจ สิ่งนั้นจะกลายเป็นความอึดอัดที่บาดลึกในใจเขาเอง ทำยังไงให้ความเงียบของเรามีพลัง อย่าตอบโต้ในที่สาธารณะ อย่าประกาศความเจ็บของเราให้ใครเห็น อย่ากลับไปพูดถึงเขาแม้ในมุมลบ แต่ให้คุณใช้เวลาเงียบๆ พัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น เปลี่ยนจากคนที่ถูกกระทำ มาเป็นคนที่คุมเกมในแบบนิ่งๆแต่สง่า ยิ่งคุณไม่พูดถึงเขา ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีผลกับคุณอีกแล้ว และจิตวิทยาข้อนี้คือการปล่อยให้เขาตายใจว่าคุณลืมแต่จริงๆคุณแค่โตเกินกว่าจะใส่ใจ และจุดที่เจ็บที่สุดสำหรับเขาคือ เขาไม่สามารถกวนใจคุณได้อีกต่อไป อย่าลืมนะครับ คนที่นิ่งไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือการเลือกที่จะไม่ปล่อยพลังงานดีๆไปให้กับสิ่งที่ไม่คุ้มค่า คุณผู้ชมจำไว้เสมอครับว่า อย่าด่าคนโง่ให้เปลืองพลัง แค่เงียบเขาก็ทรมานกับความไม่รู้ของตัวเองแล้ว แปด ใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จแบบเงียบๆแล้วปล่อยให้เขารู้เอง ในจิตวิทยาการตอบโต้แบบไม่ต้องเปลืองแรง มีวิธีหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดและเรียกว่า Win in Silence หรือ เอาชนะโดยไม่ต้องอวดแต่คนที่เคยทำร้ายเราจะรู้เอง ลองคิดดูสิครับ คุณเคยโดนใครบางคนทำให้เสียใจ เขาทำเหมือนชีวิตคุณไม่มีค่า ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนไม่มีอนาคต แต่แล้ววันหนึ่ง คุณไม่ได้กลับไปตอบโต้ ไม่ได้พูดถึงเขาแม้แต่คำเดียว คุณแค่หายไปแล้วไปสร้างชีวิตตัวเองให้เจ๋งขึ้นแบบเงียบๆ พัฒนาตัวเองเงียบๆ เรียนรู้เงียบๆ สร้างรายได้เงียบๆ มีชีวิตที่สงบแต่เต็มไปด้วยคุณภาพ จากคนที่เคยเป็นฝ่ายถูกมองข้าม วันนี้คุณกลายเป็นคนที่น่าอิจฉา และที่สำคัญคือคุณไม่ต้องไปพูดใส่หน้าเขาเลยสักคำ ทำไมการเอาคืนด้วยความสำเร็จเงียบๆถึงได้ผล เพราะมันสะท้อนถึงพลังในตัวคุณ ที่ไม่ต้องใช้การโต้ตอบ แต่ใช้การกระทำ ใช้ผลลัพธ์จริงเป็นคำพูดแทน และเมื่อวันหนึ่ง เขาเลื่อนโทรศัพท์ไปเจอคุณในโพสต์ของเพื่อน เห็นคุณประสบความสำเร็จ เห็นคุณดูดีขึ้นใช้ชีวิตแบบมีระดับ นั่นแหละคือจุดที่เขาจะสะอึกโดยที่คุณไม่ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำ คุณไม่ต้องลงรูปโชว์ ไม่ต้องโพสต์แคปชั่นดราม่า ไม่ต้องแคร์ว่าเขาจะเห็นหรือไม่ เพราะโลกนี้มีทางของมัน ข่าวดีมักเดินทางไปถึงคนที่ควรรับรู้เสมอ โดยเฉพาะคนที่เคยดูถูกคุณ อย่าลืมว่า ไม่มีอะไรเผาความรู้สึกของคนที่เคยทำร้ายคุณได้เท่า ความเงียบของคุณที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ มันจะทำให้เขารู้สึกเจ็บฝังใจ เพราะในขณะที่เขายังอยู่ที่เดิม คุณเดินไปข้างหน้าไกลเกินกว่าที่เขาจะตามได้ทันแล้ว และการเอาคืนแบบนี้ คือการทำเพื่อตัวคุณเอง ไม่ใช่เพื่อใคร เพราะความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้ทำให้ใครพ่ายแพ้ แต่มันทำให้เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับอะไรเลย และผมเองมองอย่างนี้ครับว่า ไม่มีอะไรทำร้ายศัตรูเก่าได้เท่าการมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกต่อไป เก้า อยู่อย่างเหนือชั้น ให้อภัยโดยไม่ต้องกลับไปยุ่ง แล้วเขาจะรู้สึกต่ำเอง คนที่ทำร้ายคุณส่วนใหญ่มักไม่คิดว่าคุณจะให้อภัยเขา หรือแม้คิดว่าคุณให้อภัยก็มักคาดหวังว่า คุณจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่วิธีเอาคืนที่สง่างามที่สุดในทางจิตวิทยา คือให้อภัยโดยไม่กลับไปยุ่งเกี่ยว คุณไม่โกรธ ไม่ด่า ไม่ประชด แค่ปล่อยเขาไว้ตรงนั้น แล้วใช้ชีวิตของคุณต่อไปอย่างมีระดับ ทำไมมันถึงเจ็บฝังใจ เพราะมันแสดงว่า คุณเติบโตเกินกว่าที่เขาจะเข้าถึง คุณมีวุฒิภาวะพอที่จะไม่เอาความรู้สึกตัวเองไปผูกกับคนที่ไม่เห็นค่า และที่สำคัญที่สุด คุณให้อภัยเขาโดยไม่ต้องบอกเขาแม้แต่คำเดียว คุณแค่ไม่ใส่ใจ ไม่พูดถึง ไม่ติดค้าง คุณเลือกจะมีชีวิตที่สะอาดมากกว่าชนะการโต้ตอบ จิตวิทยาข้อนี้จึงไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนแอ แต่กลับทำให้คุณดูสูงเกินเอื้อมในสายตาเขา เพราะในขณะที่เขายังอาจรอให้คุณกลับไปอธิบาย กลับไปทะเลาะ กลับไปยื้อสัมพันธ์ คุณกลับปล่อยเขาไว้ตรงนั้นเงียบๆ โดยไม่เหลียวหลังกลับไปแม้แต่นิดเดียว นี่แหละคือพลังของคนที่รู้ว่าอะไรควรค่าแก่เวลา และอะไรที่ควรวางลง คุณแค่เลือกไม่ยุ่งกับสิ่งที่เคยทำร้ายคุณอีก ไม่ใช่เพราะคุณกลัว แต่เพราะคุณรักตัวเองมากพอ ที่จะไม่ปล่อยให้อดีตมาดึงคุณกลับไป แล้วเขาล่ะจะรู้สึกยังไง เขาจะเจ็บเอง เมื่อวันหนึ่งเขามองย้อนกลับมาแล้วพบว่า คุณให้อภัยเขาโดยไม่ต้องพูดสักคำ แต่คุณไม่ให้เขามีที่ในชีวิตคุณอีกต่อไป มันไม่ใช่การตัดขาดแบบโกรธ แต่มันคือการยกระดับชีวิตโดยไม่พาเขาไปด้วย และการถูกให้อภัยแบบไร้ที่ยืน เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนเจ็บฝังใจมากกว่าการถูกต่อว่าเสียอีก แล้วเราจะให้อภัยโดยไม่กลับไปยุ่งได้ยังไง หยุดเฝ้าดูว่าเขาเป็นยังไงแล้ว เลิกถามเพื่อเลิกตามโซเชียล ลบช่องทางติดต่อถ้าไม่จำเป็น พาตัวเองไปอยู่กับคนที่ให้พลังบวก สร้างกิจวัตรใหม่ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนความคิด แล้วจดจำเพียงบทเรียน ไม่ใช่คนคนนั้น เพราะสุดท้ายการให้อภัยที่ดีที่สุด ไม่ใช่การพูดว่า ฉันให้อภัย แต่คือการที่คุณไม่พูดถึงเขาอีกเลย และใช้ชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆ วัน ผมขอฝากคำคมก่อนจบข้อท้ายนี้ไว้ครับว่า ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับมัน แต่เพราะคุณสมควรได้รับความสงบใจ สรุป เก้า ข้อแบบสั้น กระชับ หนึ่ง เงียบให้เจ็บ การไม่ตอบโต้คือการตอบโต้ที่ทรงพลังที่สุด สอง พัฒนาตัวเองให้โคตรดี ให้ความสำเร็จเป็นคำตอบแทนทุกคำดูถูก สาม ทำตัวสุขสบายเหมือนไม่เคยสะเทือน ความเฉยชาคือสิ่งที่เขาจะทนไม่ได้ สี่ ไม่พูดถึงเขาอีกเลย ลืมชื่อเขาไปจากเรื่องราวชีวิตของคุณ ห้า เปลี่ยนชีวิตให้สดใสกว่าเดิม ใช้พลังลบมาเป็นเชื้อเพลิงให้ตัวเองพุ่ง หก รักษามารยาทแต่ไม่ให้ใจกลับไปสุภาพแต่รักษาระยะห่างอย่างชัดเจน เจ็ด อยู่สูงเกินจะเล่นสงครามอารมณ์ อย่าตกลงไปในเกมที่เขาวางไว้ แปด ให้เขาเห็นคุณมีคุณค่าในที่ใหม่ สร้างคุณค่าใหม่ในที่ที่เขาเข้าไม่ถึง และสุดท้าย เก้า ให้อภัยแบบไร้ที่ยืน ไม่เกลียดแต่ไม่ให้เขามีพื้นที่ในชีวิตคุณอีกต่อไป บางครั้งการเอาคืน ไม่ใช่การไปทำให้เขาเจ็บ แต่คือการทำให้เขาเห็นคุณเปลี่ยนเป็นคนที่เขาทำร้ายไม่ได้อีกต่อไป คุณไม่ต้องลงแรงไม่ต้องโกรธไม่ต้องหาคำตอบ แค่เปลี่ยนชีวิตของคุณให้มีคุณค่าพอ จนเขาต้องเจ็บที่เคยทำให้คุณหลุดมือไป จงใช้ทุกความเจ็บใจเป็นพลังในการรักตัวเองให้มากขึ้น เพราะสุดท้ายคนที่ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง แต่เปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน คือนักเอาคืนระดับโปรในแบบที่เขาจะไม่มีวันลืมเลย ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดติดตาม The Richman หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่นี่เราจะพาคุณ เติบโตเป็นคนที่มีคุณค่าไม่ใช่แค่คนที่มีแค่คำตอบโต้กลับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณเข้มแข็งและมีชีวิตที่ดียิ่งกว่าที่ใครเคยคิดว่าคุณจะมีได้ครับ